สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกิจกรรมเพิ่มสาระดีๆนะคะ กับหัวข้อลูกแพ้อะไรรู้ได้ด้วยการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังค่ะ ซึ่งโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อยค่ะ โดยที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรค ที่ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็เป็นโรคที่มีความอันตราย แล้วก็เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันในร่างกายเด็กนั่นเองค่ะ และ ในส่วนของร่างกายเด็กเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยที่กำลังเจริญเติบโตแล้วก็มีความพัฒนาการนะคะ และในวัยเด็กเนี่ยการพัฒนาการเนี่ยยัง ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ ไม่ให้เด็กเนี่ยค่ะเกิดโรคภูมิแพ้นะคะ ซึ่งการส่งเสริมภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอะค่ะให้ปลอดภัยห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยค่ะสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงธัญธรพิสิทธิ์บรรทูล แพทย์ประจำคลินิกอายุขอโทษค่ะ แพทย์ประจำคลินิกและศูนย์คลินิกกุมารเวชโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อยนะคะ มาร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ ที่พบได้ในเด็ก พร้อมกับเรื่องการตรวจวินิจฉัยโรคภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามารถเข้าใจถึงการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนัง หรือว่า skin prick test สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
ก็ จะมาสอบถามเลยนะคะสำหรับสาระดีๆสำหรับข้อแรกเลยนะคะ ที่จะเรียนสอบถามอาจารย์ในวันนี้นะคะว่า
ค่ะ
โรคภูมิแพ้เนี่ยคือโรคอะไรคะ
ก่อนอื่นเลยเราก็จะมารู้จักโรคภูมิแพ้ก่อนนะคะโรคภูมิแพ้เนี่ยก็คือโรคที่ร่างกายตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ค่ะผิดปกติไปนะคะโดยสารก่อภูมิแพ้ที่เราพบบ่อยเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือสารก่อภูมิแพ้ทางอากาศนะคะเช่นอะไรบ้างเช่นไรฝุ่นขนสัตว์นะขนสัตว์ในที่นี้ที่บ่อยๆเลยก็ขนสุนัขขนแมวนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกแมลงสาบหญ้านะคะเชื้อรานะคะนี่คือตัวอย่างสารก่อภูมิแพ้ทางอากาศที่พบบ่อยส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสารก่อภูมิแพ้ที่เป็นอาหารนะคะนะก็ที่เจอบ่อยเลยก็จะเป็นเรื่องนมวัวไข่ขาวไข่แดงแป้งสาลีถั่วเหลืองนะคะนะรวมถึงกุ้งหอยปูปลาหมึกด้วยเนาะจริงๆต้องบอกกุ้งหอยปูปลาหมึกเนี่ยทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มเลยไม่ใช่อาหารทะเลเฉยๆนะคะเนาะซึ่งเมื่อร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้ที่ผิดปกติไปเนี่ยก็จะทำให้มีอาการนะคะซึ่งอาการของโรคภูมิแพ้เนี่ยมันมีหลายระบบเลยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะตัวอย่างง่ายๆที่แบบยกให้เข้าใจเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะเช่นนมวัวเนี่ยมันเป็นสารก่อภูมิแพ้ที่เราเจอบ่อยในเด็กในเรื่องของอาหารใช่ไหมคะในคนทั่วไปเมื่อเรากินนมวัวเนี่ยก็กินได้ไม่ได้มีอาการผิดปกติใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้ปกติแต่ในเด็กที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วมีอาการแพ้นมวัวเนี่ยเมื่อเขารับประทานนมวัวไปไม่ว่ามากก็น้อยเนี่ยก็จะทำให้เขามีอาการผิดปกติเนาะไม่ว่าอาจจะเป็นอาการเรื่องของผิวหนังเช่นมีผื่นขึ้นนะคะนะหรือบางคนมีหอบเหนื่อยได้หรือบางคนแพ้รุนแรงมีอาการในหลายๆระบบร่วมกันก็ได้นะคะนะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องสารก่อภูมิแพ้อยากให้รู้จักอีกคำหนึ่งคือสารระคายเคืองนะคะ สารระคายเคืองเนี่ยจะที่เราเจอบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องของควันบุหรี่ควันไฟนะคะนะซึ่งพวกนี้จะต่างจากสารก่อภูมิแพ้คือคนทั่วไปเมื่อเราได้กลิ่นบุหรี่เนี่ยค่ะเราก็รู้สึกมันมีอาการระคายเคืองมีคัดจมูกมีคืดคาดได้เนาะคือเป็นทุกคนนะคะนะแต่ต้องบอกว่าในเด็กที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเขาจะไวกว่านะเขาก็อาจจะมีเรื่องอาการที่แบบเป็นได้มากกว่าเป็นได้นานกว่าหายช้ากว่านะคะนะ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้นี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้เนี่ยต้องบอกตอนนี้ที่เราทราบกันคร่าวๆเนี่ยจะมีเรื่องของ2อย่างที่สำคัญนะคะ1อย่างเลยที่เราเห็นชัดเจนก็เรื่องของพันธุกรรมนะคะพันธุกรรมในที่นี้แปลว่าถ้ามีคนในบ้านหรือว่ามีพ่อแม่หรือคนในครอบครัวมีประวัติเป็นภูมิแพ้ค่ะน้องก็จะมีโอกาสที่จะมีภูมิแพ้เพิ่มขึ้นมากนะคะนะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเราพบว่าในบ้านที่ไม่ได้มีประวัติที่คนที่เป็นภูมิแพ้เลยเนี่ยโรคนี้เราก็เจอบ่อยขึ้นเราเจอได้ว่าคนที่ไม่มีประวัติภูมิแพ้เลยเนี่ยในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสที่น้องจะเป็นอยู่ที่ 5-10% เหมือนกันนะคะนะแต่ถ้าว่า มีคนในครอบครัวเป็นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะเจอโรคภูมิแพ้ก็จะมากขึ้นอีกนะคะอีกปัจจัยที่สำคัญเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะเนื่องจากสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยมีลักษณะที่แปรเปลี่ยนไปนะคะมีมลภาวะมากขึ้นนะคะมีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเนาะจากเดิมที่ คนเราก็จะอยู่แบบเหมือนอยู่ในห้องมากขึ้นมีเลี้ยงสัตว์ในบ้านมากขึ้นนะคะทำให้แบบมีโอกาสที่จะเจอสารก่อภูมิแพ้เพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงการดำเนินชีวิตแบบตะวันตกเนาะมีการกินนมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ทำให้เราเจอเรื่องของการแพ้นมในเด็กมากขึ้นด้วยนะคะนะ
ค่ะ ค่ะแล้วในโรคภูมิแพ้อะค่ะที่พบมากที่สุดในหรือว่าพบบ่อยที่สุดในเด็กอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยมันค่อนข้างมีความหลากหลายมากเลยนะคะมีอาการได้ในหลายๆระบบเลยถ้าเกิดไล่ลงมาตั้งแต่หัวลงมาเลยนะก็เริ่มจากที่ตาค่ะที่ตาก็อาจจะมีเรื่องของ ภูมิแพ้เยื่อบุตาอักเสบนะคะคนไข้ก็จะมาด้วยอาการแบบตาเคืองตาตาแดงนะคะคันตาเป็นๆหายๆเมื่ออาการจะเยอะขึ้นเมื่อโดนสารก่อภูมิแพ้นะคะพอมาในระบบต่อไปเอาเป็นระบบทางเดินหายใจนะลงมานะคะระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็จะเป็นตัวฮิตของโรคภูมิแพ้เลยที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของแพ้เยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะหรือที่คนเราทั่วไปเรียกว่าแพ้อากาศเนี่ยอันเนี้ยคือโรคเยื่อบุจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะอาการของคนที่จะมาก็จะมาด้วยลักษณะคัดคันจมูกน้ำมูกไหลเป็นๆหายๆนะคะนะบางคนเข้าใจผิดว่าฉันเป็นหวัดอะไรเงี้ยฉันเป็นหวัดบ่อยแต่จริงๆแล้วอ่ะอาจจะมีโรคภูมิแพ้ซ่อนอยู่นะคะนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภูมิแพ้กับหวัดก็อาจจะแยกกันง่ายๆและคร่าวๆคือภูมิแพ้เนี่ยส่วนใหญ่ เมื่อเราไปเจอสิ่งกระตุ้นก็จะมีอาการมากขึ้นหลายๆครั้งเนี่ยมักจะมีเรื่องของอาการช่วงเช้าช่วยดึกแต่ช่วงกลางวันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็พวกนี้จะไม่มีไข้ร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
นะอย่างไรก็ตามคนที่เป็นภูมิแพ้เยื่อบุจมูกอักเสบนี่อาจจะเป็นหวัดได้ง่ายกว่าคนอื่นด้วยนะคะนั้นก็อาจจะ ต้องค่อยๆดูประวัติกันอีกทีนึงเนาะนอกจากอาการคัดคันจมูกน้ำมูกไหลอะค่ะก็น้องๆก็อาจจะมาด้วยอาการนอนกรนนะคะนะนอนกรนนี่ก็ไม่อยากให้มองข้ามเหมือนกันเพราะว่ามีผลต่อในระยะยาวได้นะคะนะ
อืม
รวมถึงอาจจะมีพวกไอกลางคืนที่เกิดจากพวกน้ำมูกไหลลงคอนะคะนะนอกจากจมูกแล้วทางเดินหายใจอีกโรคนึงที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของหอบหืดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรคนี้เป็นโรคที่ต้องรักษาเพราะว่าถ้าทิ้งไว้อันตรายรุนแรงได้นะคะ
อืม
อาการของเด็กๆที่จะมาก็มักจะมาด้วยกันไม่สบายแล้วแบบต้องไอเยอะต้องไปพ่นยาบ่อยๆไปโรงพยาบาลทีไรคุณหมอจะพ่นยาทุกทีนะคะนะอันนี้เวลาโดนพ่นยาอยากให้
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ถามคุณหมอหน่อยว่ามีเสียงหลอดลมตีบไหมนะคะนะหรือว่าพ่นเพราะเสมหะเยอะๆถ้าเกิดมีเสียงหลอดลมตีบบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะต้องพึงระวังไว้ว่าน้องอาจจะมีหอบหืดแทรกซ่อนอยู่นะคะนะซึ่งเราควรจะต้องให้การรักษาไม่ได้ปล่อยให้เขาหอบไปเรื่อยๆนะคะนะในเรื่องของอาจารย์หอบเนี่ยนอกจากที่ว่าไม่สบายไอบ่อยนะคะก็อาจจะมาด้วยลักษณะที่ว่าไปออกกำลังกายไปเล่นพละกับเพื่อนๆเนี่ยแล้วแบบเหนื่อยก่อนคนอื่นเลยคนอื่นเขายังวิ่งกันได้อยู่น้องเหนื่อยก่อนแล้วนะคะ
อืม
หรือว่าบางคนเป็นมากๆแม้แต่หัวเราะอะค่ะก็สามารถทำให้มีอาการเหนื่อยขึ้นมาได้นะคะนะ
อ๋อ
อันนี้คือ 2ระบบแล้วนะระบบต่อไปจะเป็นระบบทางเดินอาหารนะคะระบบทางเดินอาหารเนี่ยมาได้หลากหลายเหมือนกันบางคนมาอาจจะมาด้วยอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะเรื้อรังนะคะรวมถึงที่เจอบ่อยหน่อยก็จะเป็นเรื่องของที่มาถ่ายลักษณะเป็นถ่ายเป็นมูกปนเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่เด็กอาการอื่นๆค่อนข้างดีเนาะอันนี้ก็เจอได้บ่อยพอสมควรค่ะนะในระบบต่อไปจะเป็นเรื่องระบบ
ค่ะ ค่ะ
ผิวหนังนะคะผิวหนังก็เป็นอันนึงที่เจอบ่อยของโรคภูมิแพ้เลยนะคะนะตัวอาการที่จะมาเนี่ยมีตั้งแต่เป็นอาการที่เกิดขึ้นเร็วเป็นลักษณะของลมพิษนะคะพวกนี้มักจะโดนสารก่อภูมิแพ้แบบ30นาทีก็สามารถมีอาการได้แล้วนะลมพิษก็คือจะเป็นลักษณะเป็นตุ่มนะคะตุ่มคล้ายๆตุ่มยุงกัดเป็นเม็ดแดงนะคะแล้วก็คันเยอะเลยเนาะมีโอกาสที่จะขยายเป็นเม็ดใหญ่ๆได้บางคนอาจจะมีปากบวมตาบวมร่วมด้วยได้นะคะนะ
อืม ค่ะ
นอกจากผื่นที่เป็นชนิดที่ เฉียบพลันแบบพวกลมพิษแล้วก็จะมีแบบพวกเรื้อรังได้ด้วยนะคะพวกเรื้อรังเนี่ยจะมาช้ากว่าแต่ลักษณะผื่นก็จะแตกต่างกันออกไปก็คือจะมีลักษณะเป็นปื้นแดงนะคะสากนะคะผิวน้องมักจะแห้งๆสากๆร่วมด้วยพวกนี้ก็มีอาการคันร่วมด้วยนะคะอันนี้เราเจอบ่อยเลยในเด็กเล็กๆเนาะอาการเริ่มแรกของพวกแพ้อาหารในเด็กๆนี่เราชอบเจอในด้วยอาการนี้นะคะเราจะเรียกว่าภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบนะคะนะ
อืม ค่ะ
ส่วน บางคนไม่ได้แค่มาได้ระบบเดียวค่ะมาในหลายๆระบบร่วมกันเลยเนาะอันนี้น่ากลัวเนาะเราเรียกรวมๆว่าภูมิแพ้รุนแรงในที่แสดงในหลายระบบนะคะหรือเรียกภาษาอังกฤษว่า anaphylaxis นะคะโรคนี้
อืม
คือต้องรีบได้รับการรักษาเลยถ้าเกิดเป็นเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องได้ยาฉีดนะคะนะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เนาะอาการจะเป็นในหลายระบบร่วมกันก็คือในที่นี้ก็คือมีอาการมากกว่า2ระบบเนาะเช่นมาด้วยผิวหนัง บวกกับทางเดินหายใจ เช่น น้องที่แบบแพ้นมวัวแบบชนิดรุนแรงเนี่ยเขาโดนนมวัวปุ๊บเขาอาจจะมีผื่นขึ้นร่วมกับหายใจหอบเหนื่อยนะคะนะถ้ามี2ระบบขึ้นไปเนี่ยเราถือว่าแพ้รุนแรงต้องได้รับยาฉีดถึงจะดีขึ้นนะคะนะ
อืม
สุดท้ายก็คงต้องพูดเรื่องแพ้อาหารเนาะแพ้อาหารเนี่ยอาการหลากหลายเลยค่ะนะมาได้ทุกระบบเลยจะบางคนเป็นแค่ผื่นเฉยๆบางคนมีเรื่องของทางเดินหายใจเฉยๆบางคนมาด้วยแพ้หลายระบบได้นะคะนะ
ค่ะ
ซึ่งอาหารก็อย่างที่บอกไปว่าเราตัวที่เราเจอบ่อยในเด็กก็จะเป็นเรื่องนมวัวไข่ขาวไข่แดงแป้งสาลีถั่วเหลืองรวมถึงกลุ่มกุ้งหอยปูปลาหมึกด้วยในขณะเดียวกันผู้ใหญ่ค่ะเราก็เจอแพ้อาหารได้นะเคยกินมาได้ตลอดแต่ว่าอยู่ๆมาแพ้ตอนโตเนี่ยก็เจอได้พอสมควรซึ่งมักจะเป็นพวกกลุ่มกุ้งหอยปูปลาหมึกนะคะอย่างที่ว่าไว้ก็คือว่าเป็นได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นน้ำทะเลอย่างเดียวนะคะนะ
ซึ่ง พบได้บ่อยแล้วก็หลายระบบหลายอย่างเลยนะคะอาจารย์แล้วในส่วนที่มีความรู้สึกว่าที่อันตรายแล้วก็รุนแรงเนี่ยสังเกตยังไงคะหรือว่าเขาเรียกว่าความรุนแรงต้องยังไงอะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ อ่า คืออย่างที่ว่าตัวโรคภูมิแพ้มันมาได้หลายแบบแต่จริงๆต้องบอกว่าตัวที่รุนแรงเสียชีวิตได้เราคงเพ่งเล็งไปที่2โรคเนาะอันแรกก็คือหอบหืดนะคะอย่างที่กล่าวไปว่าถ้ารักษาไม่ดีเนี่ยน้องมีโอกาสที่จะแบบหอบหนักๆมาเนาะซึ่งบางครั้งถ้าเกิดปล่อยให้เขาเป็นหนักๆแล้วบางทีมาพ่นยาก็ตอบสนองช้าเนาะอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนาะอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจรวมถึงบางรายอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตจากที่เราไม่สามารถช่วยการหายใจเขาได้พอเพียงนะคะฉะนั้นก็ต้องรักษาให้ดีค่ะ
อืม ค่ะ อืม
กับอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เสียชีวิตได้ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของภูมิแพ้ที่หลายระบบที่เรียกว่า anaphylaxis ข้างต้นเนาะอย่างที่ว่าถ้ามีอาการ2ระบบเนี่ยโดยทั่วไปเราจะต้องให้ฉีดยาเข้าทางกล้ามเนื้อขานะคะนะจะกินยาเฉยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบ มีโอกาสที่จะดีขึ้นบ้างแต่ว่าน้อยนะโดยการรักษาหลักต้องเป็นการฉีดยาเนาะตัวนี้ถ้าเป็นหนักๆก็คล้ายๆกับหอบหืดที่ว่ามีโอกาสเสียชีวิตได้เลยนะคะนะ
อื มค่ะ
อย่างไรก็ตามภูมิแพ้ตัวอื่นอาจจะไม่ได้ดูหนักขนาดนี้แต่ว่า มันอาจจะเรื้อรังเนาะโรคภูมิแพ้มันค่อนข้างเรื้อรังเช่นอย่างตัวภูมิแพ้เยื่อบุจมูกอักเสบค่ะที่เราบอกว่าเราเจอกันบ่อยๆเนี่ยตัวนี้มันค่อนข้างเรื้อรังนะมันอาจจะไม่ได้รุนแรงทำให้เสียชีวิตทันทีเนาะแต่มันรบกวนชีวิตประจำวันมากค่ะหลายๆคนเนี่ยมีอาการที่แบบ
อืม
เหมือนนอนไม่เคยสบายเลยนอนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอันนี้จมูกโล่งในชีวิตอาการเป็นยังไงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพอทิ้งไว้นานๆเนี่ยมีโอกาสที่ว่าถ้าคนที่เป็นเยอะอาจจะทำให้โครงสร้างรูปหน้าเปลี่ยนเช่นการที่จมูกบวมนานๆนอนกลางคืนนอนกรนต้องอ้าปากหายใจอะค่ะอาจจะทำให้รูปหน้าเปลี่ยนมีฟันเหยินเพดานปากสูงนะคะนะขอบตาก็ค้ำเนาะดูเหมือนนอนไม่พอตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รวมถึงมีผลในระยะยาวในเรื่องของพวกสมาธิสั้นแล้วก็มีเรื่องของหัวใจและปอดในระยะยาวได้ด้วยฉะนั้นจะเห็นว่ามันดูเหมือนไม่รุนแรงนะมันดูเรื้อรังแต่จริงๆมันมีผลในระยะยาวเหมือนกันนะคะนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพูดถึงเรื่องความรุนแรงแล้วก็เรื่องอันตรายแล้วก็น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นต้องถามอาจารย์แล้วล่ะค่ะว่าการตรวจวินิจฉัยโรคภูมิแพ้เนี่ยมันมีกี่วิธีแล้วก็วิธีไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วก็น่าจะแบบน่าสนใจที่สุดอะค่ะ
อือหือ ค่ะก็ต้องบอกว่าเหมือนกับการรักษาการตรวจวินิจฉัยของโรคอื่นๆเนาะก็คงต้องเริ่มจากการซักประวัติตรวจร่างกายก่อนนะคะแต่โรคภูมิแพ้เราก็จะมีตัวช่วยนะคะที่เอามาช่วยแล้วก็น่าสนใจมากก็คือเรื่องการหาสารก่อภูมิแพ้ค่ะการหาสารก่อภูมิแพ้มีวิธีหลักๆอยู่2วิธีคือวิธีการสะกิดผิวหนังหรือที่เรียกว่า skin prick test นะคะกับอีกวิธีหนึ่งคือวิธีการเจาะเลือดนะคะนะ
ค่ะ อืมค่ะ ซึ่งถามว่าขั้นตอนการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังหรือว่าที่อาจารย์พูดถึงว่า Skin Prick Test เนี่ยมันมีวิธีการยังไงอะคะอาจารย์
อือหือคือวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่น่าสนใจมากแล้วก็รู้ผลเลยในวันที่มาทำการทดสอบนะคะนะวิธีการทำก็คือเราจะเตรียมผิวหนังนะคะเช็ดทำความสะอาดผิวหนังบริเวณตำแหน่งที่จะทำการสะกิดผิวหนังซึ่งส่วนใหญ่เราจะทำที่ท้องแขนหรือว่าบริเวณหลังค่ะนะซึ่งอันนี้หมอจะประเมินให้ว่าแต่ละคนตรงไหนจะเหมาะนะคะนะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหนังด้วยใช้แอลกอฮอล์ค่ะเราแห้งแล้วก็จะทำเครื่องหมายนะคะนะโดยการเครื่องหมายเพื่อที่จะได้รู้ว่าจุดแต่ละจุดที่เราทำเป็นอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะทำการหยอดยาสัตว์ซึ่งเอามาจากสารเป็นสารภูมิแพ้นะคะสำหรับทดสอบภูมิแพ้โดยเฉพาะเนาะลักษณะจะเหมือนเป็นขวดน้ำใสๆเนาะหยดแล้วก็เอาไปหยดที่บริเวณท้องผิวหนังหรือว่าบริเวณหลังนะคะนะซึ่งจำนวนจุดเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่ละคนนะโดยทั่วไปถ้าเป็นพวกสารก่อภูมิแพ้ทางอาหารเราก็จะทำประมาณ8จุดนะคะส่วนในขณะที่ถ้าเป็นสารก่อภูมิแพ้ทางอากาศเนี่ยมักจะทำประมาณ11จุดนะคะอย่างไรก็ตามหมอจะดูเป็นเคสๆไปว่าเราจำเป็นต้องทำมากน้อยแค่ไหนนะคะหลังจากที่หยดน้ำยาปุ๊บนะคะนะเราก็จะใช้เป็นปลายเข็มค่ะสะกิดเบาๆบริเวณท้องแขนหรือว่าบริเวณหลังนะคะนะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งสะกิดในที่นี้มันจริงๆไม่เจ็บนะมันเหมือนสะกิดแค่แบบพื้นแบบตรงผิวหนังนิดเดียวนะคะ โดยทั่วไปอาจจะมีเลือดซิบๆได้นิดหน่อยเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปไม่ต้องมีการห้ามเลือดเลยนะคะ
ค่ะ อืม
หลังจากที่เราสะกิดไปแล้วอะค่ะประมาณ15นาทีค่ะเราก็จะดูผลกันเนาะตำแหน่งที่มีการแพ้ค่ะจะมีลักษณะเป็นตุ่มบวมแดงขึ้นนะคะนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะอ่านผลที่15นาทีถ้าเกิด
ค่ะ
บวมแดงเกิน3มิลลิเมตรเนี่ยเราก็จะเรียกว่าจุดนั้นมีอาการแพ้เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าน้องแพ้อะไรเราจะได้หลีกเลี่ยงกันได้ถูกต้องค่ะหลังจากที่เราทราบแล้วว่าเขาแพ้อะไรเนี่ยนะคะเราก็จะมีการเช็ดสารก่อเช็ดสารภูมิแพ้นี้ออกนะคะแล้วก็ทายาให้น้องค่ะก็คือหลังจากนั้นก็สามารถกลับบ้านได้ปกติเลยอาการที่มีอาการ
อืม
ที่บวมแดงก็จะหายไปได้ค่อนข้างเร็วค่ะภายใน 5-10 นาทีก็หายแล้วนะคะ
อืม
กลับบ้านวันนั้นอาบน้ำได้ปกติเลยนะไม่ได้ต้องทำแผลอะไรเลยเพราะอย่างที่ว่ามันเป็นสะกิดเบาๆข้างบนเองจริงๆถ้าเกิดให้ผู้ปกครองได้มาลองทำจะรู้เลยว่าจริงๆมันไม่ได้เจ็บนะแต่บางทีน้องๆอาจจะร้องไห้นิดหน่อยเพราะว่ากลัวนะคะนะอือหือ
ค่ะ ก็ฟังดูแล้วว่าจะต้องมีการสะกิดนะคะแล้วอย่างนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่เราจะมาทำการตรวจสอบอันเนี้ยค่ะตรวจ
ค่ะในการเตรียมตัวในเรื่องของการทำ skin prick test นะคะหนึ่งเลย ก็จะต้องบอกว่าน้องในช่วงนั้นจะต้องหยุดยาแก้แพ้นะคะอย่างน้อย7วันค่ะนะแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะทำต้องไม่มีผื่นขึ้นนะคะนะแล้วก็ไม่ใช้สารที่เป็นพวกสเตียรอยด์ทาผิวหนังบริเวณท้องแขนหรือหลังที่เราจะใช้ทำการทดสอบนะคะอย่างน้อย 2อาทิตย์นะคะนะ
ค่ะ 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 ในส่วนนี้ค่ะการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังเนี่ยมันมีข้อกำหนดหรือว่าข้อควรระวังในเรื่องใดบ้างคะ
อย่างที่ว่า1เราต้องหยุดยามานะคะนะถ้าเกิดไม่หยุดยามาเนี่ยผลมันอาจจะแบบไม่ตอบโจทย์ไม่ตรงไปตรงมาซึ่งทำให้แปลผลไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
2เลยช่วงที่มาทำเนี่ยน้องอาการต้องโอเคพอสมควรเนาะต้องไม่มีผื่นขึ้นนะคะนะเพราะว่าถ้าเกิดเหมือนน้องกำลังมีผื่นขึ้นอยู่แล้วเอาสารที่เขาแพ้ไปใส่เขาอีกเดี๋ยวเขาอาจจะผื่นขึ้นเยอะขึ้นมาได้นะคะนะรวมถึงถ้าในกรณีที่น้องมีพวกอาการหอบหรือว่าเพิ่งแพ้แบบรุนแรงมาค่ะส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าให้เขาคุมอาการได้ประมาณ1เดือนก่อนนะคะค่อยทำกันอีกทีนึงเนาะจะไม่ทำทันทีถ้าเขาป่วยหนักๆมานะคะนะ
ค่ะ ได้ ค่ะ ในกรณีนี้ค่ะทราบแล้วแหละว่าถ้ามีอาการเนี่ยค่ะก็น่ากลัวเนาะแล้ว ก่อนที่จะมาตรวจเนี่ยค่ะช่วงเนี้ยค่ะ คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการป้องกันเบื้องต้นนะคะหากมีอาการภูมิแพ้กำเริบอะค่ะต้องทำยังไงคะ
คือต้องอย่างที่ว่าเราทราบกันว่าตัวภูมิแพ้มันอาการหลากหลายมากเลยนะคะนะแต่ละคนคงวิธีป้องกันวิธีการใช้ยาคงไม่ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับรายๆไปแต่หลักๆเลยคือ1หลีกเลี่ยงสารที่เราคิดว่าเราอาจจะแพ้นะคะ
ค่ะ
2คือใช้ยานะคะนะซึ่งถ้าเป็นเรื่องของแบบพวกภูมิแพ้ตาอักเสบก็อาจจะมีเรื่องของยาแก้แพ้หรือยาหยอดตาน้ำตาเทียมนะคะนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของทางจมูกเบื้องต้นก็อาจจะเป็นล้างจมูกกินยาแก้แพ้กินยาลดบวมในจมูกนะคะนะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆยาที่ดีจริงๆเป็นยาพ่นจมูกในระยะยาวแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เคยมาประเมินกันอาจจะต้องมาคุยกันก่อนที่จะเริ่มใช้เพื่อที่จะใช้ยาได้อย่างถูกต้องนะคะนะ
อืม
ถ้าหอบหืดก็อาจจะต้องใช้พวกยาขยายหลอดลมช่วยนะคะนะในขณะที่ถ้าเป็นผื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของยาแก้แพ้นะถ้าเป็นพวกลมพิษเนี่ยยาแก้แพ้จะออกฤทธิ์ค่อนข้างดีเลยค่ะในขณะที่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบส่วนใหญ่ต้องอาศัยเรื่องการทายานะคะนะ
ค่ะ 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 อยากให้อาจารย์นะคะช่วยแนะนำถึง ผู้ที่สงสัยอยู่อะค่ะว่าเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยค่ะช่วยแนะนำหน่อยว่าเราจะดูแลหรือว่าสงสัยยังไงต้องพาไปตรวจไหมหรือว่าต้องดูอะไรเป็นเบื้องต้นนะคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยเราต้องดูลูกของเราเนาะว่ามีอาการอะไรที่มันน่าสงสัยที่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้หรือเปล่าอะค่ะเพื่อที่จะได้มาช่วยกันดูแลนะคะนะอย่างเช่นอย่างที่ว่าอาการทางตาอาจจะเป็นเคืองตาบ่อยตาแดงบ่อยเนาะคันตาบ่อยเนาะอาการทางจมูกอาจจะเป็นเรื่องของคัดคันจมูกน้ำมูกไหลไอกลางคืนนอนกรนนะคะอาการทางปอดคือไอบ่อยเหนื่อยง่ายต้องพ่นยาบ่อยๆนะคะนะมีออกกำลังกายแล้วเหนื่อยนะคะหัวเราะแล้วเหนื่อยนะคะทางเดินอาหารอาจจะมีเรื่องของอาเจียนเรื้อรังท้องเสียเรื้อรังมีถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดนะคะผิวหนังก็เป็นเรื่องของเรื่องพวกผื่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นผื่นลมพิษนะคะหรือว่าผื่นผิวหนังอักเสบที่เป็นแดงๆแห้งๆสากๆนะคะนะหรือว่ามีอาการที่ว่ากินอาหารแต่ละครั้งแล้วก็มีอาการขึ้นมาสงสัยว่าจะใช่หรือเปล่ากินแล้วเหมือนมีผื่นขึ้นนะคะอาการพวกนี้ก็ต้องทำให้เราสงสัยว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นภูมิแพ้นะก็อยากให้พ่อมาประเมินกันค่ะว่าประวัติเนี่ยมันประวัติกับตัวร่างกายแล้วมันเข้าไหมถ้ามันเข้าเนี่ยเราก็อาจจะมาหาสารก่อภูมิแพ้กันค่ะเพื่อที่จะได้รักษาเขาได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าเขาแพ้อะไรเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงได้ตรงจุดนะคะนะเช่นสมมุติมาตรวจสงสัยแพ้อาหารมาตรวจแล้วเช็คแล้วเจอว่านมวัวเราก็จะได้หลีกเลี่ยงนมวัวได้ถูกจุดในขณะที่มาเช็คแล้วถ้าเกิด ไม่แพ้เราก็จะได้กินได้อย่างสบายใจเนาะน้องก็จะได้ไม่ต้องงดอาหารโดยที่ไม่จำเป็นเพราะว่าเด็กๆก็กำลังโตเนาะเราจะไปงดทุกอย่างที่สงสัยโดยที่ไม่ตรวจเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องของโภชนาการของน้องด้วยนะคะนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ
ตามคำแนะนำของคุณหมอซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะสำหรับสาระดีๆวันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะคุณหมอถามว่าถ้าแม่เป็นภูมิแพ้เนี่ยลูกมีสิทธิ์เป็นภูมิแพ้ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะก็อย่างที่ว่าเรื่องของ พันธุกรรมนะคะกรรมพันธุ์เนี่ยมีส่งผลต่อลูกมากนะคะนะฉะนั้นก็การที่แม่มีภูมิแพ้เนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกจะมีภูมิแพ้มากขึ้นนะคะนะแน่นอนเลยนะคะนะซึ่งอาจจะต้องเราก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ป้องกันภูมิแพ้ได้ตั้งแต่ตอนช่วงคุณแม่ตั้งครรภ์เลยนะจริงๆแล้วอ่ะในคุณแม่ที่เป็นภูมิแพ้จริงๆแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็จะแนะนำว่าให้กินอาหารให้เป็นเหมือน balance diet เนาะคือไม่กินอะไรมากเป็นพิเศษไม่ต้องโดบนมไม่ต้องโดบไข่แต่ก็ไม่ให้งดด้วยเหมือนกันเนาะให้กินเหมือนปกติที่เคยกินมาเน้นอาหารที่แบบครบ5หมู่นะคะนะ
ค่ะ ค่ะ
พอน้องคลอดออกมาเนี่ยก็เน้นนมแม่นะคะนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถให้นมแม่ได้ก็อาจจะมีนมที่เป็นสำหรับเด็กกลุ่มเสี่ยงภูมิแพ้โดยเฉพาะนะคะนะอันนี้ก็จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงของภูมิแพ้รวมถึงการทาโลชั่นเด็กบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบได้นะคะนะ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณเลยค่ะแพทย์หญิงธัญธรพิสิทธิ์บรรทูลนะคะท่านเป็นแพทย์ประจำคลินิกศูนย์คลินิกกุมารเวชโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยในเด็กนะคะแล้วก็ที่สำคัญด้วยเรื่องการตรวจวินิจฉัยโรคภูมิแพ้นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสามารถเข้าใจได้เลยค่ะถึงการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังนะคะที่เราเรียกว่าท่านอาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ skin prick test นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้นำสาระดีๆจากคุณหมอในวันนี้นะคะไปใช้ต่อเพื่อดูแลน้องๆได้อย่างถูกวิธีแล้วก็ถ้าคุณแม่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็สงสัยหรือว่าเห็นอาการน้องเหมือนตามที่คุณหมอแจ้งเมื่อกี้นี้ค่ะนำน้องมาพบคุณหมอนะคะเพื่อตรวจวินิจฉัยต่อไปค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ